안녕하세요 Good morning สวัสดีตอนเช้านะคะ เรามาดูกันค่ะว่าอะตอมกักตัว 14 วัน ทุกๆเช้าอะตอมทำอะไรบ้างนะคะ ทุกๆเช้าตื่นมาเลยนะคะ แม่บ้าน เป็นแม่บ้านเต็มตัวนะคะ อยู่ไทยไม่เคยทำ มาอยู่เกาหลีอะไรที่ไม่เคยทำต้องทำนะคะ นี่เลยอันดับแรก นี่ค่ะ ความสะอาดบ้านถูพื้นทุกวัน
จะได้ไม่เหงา จะได้ไม่เบื่อนะคะ ถูบ้านเสร็จก็ทำกับข้าว กับข้าวบางทีแฟนก็ซื้อสำเร็จมา
นี่ค่ะ ข้าวก็หุงเสร็จแล้วก็จะเหนียวๆนุ่มๆนะคะ อร่อยค่ะ ข้าวเขาจะออกเป็นแบบเกาหลีญี่ปุ่นเหมือนๆกันเลย อันนี้จะเป็นหม้อหุงข้าวนะคะ ที่เสียงดังมากเวลาทำแต่หุงข้าวออกมาแล้วนิ่มนุ่มเหมือนข้าวญี่ปุ่นเลยอร่อยมากค่ะ
ค่ะ อันนี้อาหารที่เราทำก็จะเป็นแกงเนื้อนะคะ หรือว่าเรียกว่ายูแกจังนะคะ ทุกๆเช้าจะต้องจัดให้เป็นชุดแบบนี้ มีเครื่องเคียงกิน และคือคนเกาหลีอะค่ะ จะชอบกินอาหารที่มีเครื่องเคียงเยอะๆนะคะ อันนี้แค่เรากิน2คนเราก็แต่งแค่นี้ค่ะ กินแค่สาหร่ายกับปูอัด แล้วก็ข้าว แล้วก็กิมจิ
สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ